สโลแกนนะ ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมก็มีเหรียญรุ่นสุดท้ายนะครับ ของหลวงพ่อเงินนะครับ นี่วัดอะไรนะวัดดอนยายหอม ปี 2518 นะครับ นี่เป็นเหรียญรุ่นสุดท้ายนะครับเพื่อนๆ อันนี้เป็นเนื้อเงินนะครับ อันนี้พอดีเพื่อนมาหาก็เลยยืมเพื่อนมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมร่วมกันนะครับ นี่เนื้อเงินนะครับเพื่อนๆโอ้ราคาเล่นหาก็หลักแสนกันเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวมาชมกันหน่อยนะครับเพื่อนๆ กรอบอาจจะลายๆนิดนึงนะครับ แต่ว่าอยากจะให้เพื่อนๆได้ชมร่วมกันนะครับโอ้โห ชัดบ้างไม่ชัดบ้างก็ต้องขออภัยนะครับเพื่อนๆนี่มันพัดใช้จริงๆเลยนะครับมาดูตรงแก้มกันก่อนนะครับเพื่อนๆ จุดสังเกตนะครับแป๊บนึงนะครับเพื่อนๆ <laughs> จะเงาๆนิดนึงนะครับ เป็นเนื้อเงิน นี่เพื่อนๆ นี่เป็นขีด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 นะครับเพื่อนๆ เป็นแท่งๆเลยนะครับ นี่ เห็นกันไหมนี่เพื่อนๆ นี่นะครับ เดี๋ยวลองค่อยๆไล่กันดูนะครับเพื่อนๆ เป็นเผื่อเพื่อนๆไปเจอนะครับ อาจจะใช้ในการพิจารณาเช่าหาได้นะครับบางจุดก็อาจจะไม่ชัดนะครับ มองผ่านกล้อง ตัวหนังสือไหลนะครับเพื่อนๆ รุ่นนี้บล็อกเงินนะครับ เนื้อเงิน ถ้าเป็นเนื้อทองแดงก็เป็นบล็อกเงินนะครับ ตัวหนังสือไหลนี่นะครับเพื่อนๆ ส่องไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะเขาจะมีขีดตรงเหมือนตัวอุอะไรเนี่ยนะครับนะเพื่อนๆ จะมีเหมือนขีดคมๆนะครับเพื่อนๆนี่ ตามตำราท่านว่าไว้เลยนะครับ เป็นแท่งเลยนะครับตัวหนังสือครับเพื่อนๆนี่หลวงพ่อเงินนะครับพระใช้จริงๆเลยนะครับตรงนี้กรอบเนี่ยโอ้โหมัวหมดเลยนะครับ ตัวนี้นี่เราจะเห็นเหมือน มีเส้นขนแมววิ่งนะครับเพื่อนๆนี่ พอเห็นกันไหมนี่ กรอบมันมัวนะครับเพื่อนๆก็ประมาณนี้นะครับ ส่องกันไปเรื่อยๆดูก่อนนะครับ ด้านหน้านี่โอ้โหจะมีอะไรให้ส่องเยอะเลยนะครับเพื่อนๆ ดูเส้นผมสิครับเพื่อนๆนี่ คมๆเลยนะครับเพื่อนๆ นี่ คมๆเลยนะครับ เพื่อนผมบอกว่าเป็นจุดพิจารณาจ่ายตังค์ได้เหมือนกันนะครับนี่ เส้นผมอย่างนี้ พยายามส่องให้เพื่อนๆได้เห็น นี่นะครับเพื่อนๆจะมีเส้นขนแมววิ่ง ขึ้นไปเหนือศีรษะท่านนะครับ นะเพื่อน นี่นะครับ เป็นรุ่นที่แกะเหมือนใบหน้าท่านมากเลยนะครับเหรียญรุ่นนี้ อยากให้ดูตรงศีรษะ ครับประมาณนี้นะครับ ในส่วนของด้านหน้านะครับเพื่อนๆนี่ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันหน่อยนะครับ นี่ผมเห็นจุดนี้นะครับเพื่อนๆนี่ เนี่ยจะเป็นเหมือนนูนๆนะครับ เส้น วิ่งออกมาตรงนอนเนนเนี่ยนะครับเพื่อนๆนี่นะ เป็นเหมือนนูนๆนะครับ ด้านหลังนี่ตัวหนังสือจะไหลหมดเลยนะครับเพื่อนๆนี่ พระ ราชธรรม มาพรครับเนี่ยตัวหนังสือจะไหลหมดเลยนะครับเพื่อนๆอักขระนี่คมชัดเลยนะครับ เป็นแท่งเลยนะครับเพื่อนๆ นี่ สอขีดนะครับเพื่อนๆ เรียกว่าเป็นรุ่นยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งของท่านเลยนะครับสำหรับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ หลวงพ่อเงินวัดดอนยาหอมนะครับ โห ครับ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆสำหรับเหรียญเนื้อเงิน หลวงพ่อเงินนะครับ ชัดไม่ชัดต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ ยังไงเพื่อนๆก็อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับ เดี๋ยวมีพระอะไรใหม่ๆจะนำมาให้ชมนะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ